ศึกอินเดียปากีสถานยังไม่จบ ปากีสั่งซื้อบินรบจีน J-10CE ล็อตใหม่ พร้อมขีปนาวุธเพียบ วันที่ 20 พฤษภาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตสถานการณ์เอเชียใต้กันนะคะ หลังจากศึกอินเดียปากีสถาน ยุติลงหยุดยิงแล้ว มันจะหยุดถาวรหรือไม่ยังเป็นที่สงสัยนะคะ ล่าสุดรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศของปากีสถาน โมฮัมหมัดอิสฮักดา ได้เดินทางไปเยือนปักกิ่งค่ะ ประเทศจีนนี้แหละได้ต้อนรับพันธมิตรใกล้ชิดอีกแล้ว หลังจากชนะศึกอินเดียและทั้งสองประเทศประกาศหยุดยิงทั้งคู่ การเยือนทริปนี้ใช้เวลา 3 วันค่ะ วันที่ 19 ถึง 21 พฤษภาคม มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนและเอกอัครราชทูตตัวตึงนะคะ ของจีนคือหวังอี้ต้อนรับ แล้วก็ทูตปากีสถานประจำจีนคาริอัชมี ก็เป็นผู้มาต้อนรับแล้วก็พาไปพบนะคะ ทีมของจีน ผู้นำระดับสูงจีนคนอื่นๆ แล้วก็สมาชิกคนสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ก็มีรายงานว่ามาคุยด้วยเพียบทีเดียว มีรายงานว่าการประชุมครั้งนี้นะคะ เน้นไปเรื่องการพัฒนาการในภูมิภาคปัจจุบัน มิติแห่งความขัดแย้งและอื่นๆ ที่สำคัญความสัมพันธ์ระหว่างปากีสถานและจีน นอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนระดับสูง ในหลายๆด้าน ระหว่างปากีสถานและจีน ยืนยันความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมทุกสถานการณ์ระหว่างสองประเทศพี่น้อง เขาใช้คำนี้เลยนะคะ รองนายกปากีสถานชี้แจงสื่อว่าเดินทางมาเพื่อแสดงความขอบคุณต่อจีน ที่มีส่วนสนับสนุนชัยชนะของกองทัพอากาศปากีสถานในสนามรบเวหาศึกอินเดียปากีสถานเมื่อไม่กี่วันมานี้ และสนใจเรื่องเครื่องบินรบและขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆของจีนอีกด้วย สื่อต่างประเทศนะคะ รายงานว่ามีการติดต่อขอซื้อล็อตใหม่ เครื่องบินรบ J-14 มีชื่อเสียงมากขึ้นเลย สามารถเอาชนะเครื่องบินขับไล่ราฟาเอลของฝรั่งเศส แบบขาดลอยในศึก dogfight อินเดียปากีสถาน คือ ดวลกันกลางอากาศครั้งใหญ่ในรอบหลายทศวรรษนะคะ ก็ดังสิ เอาชนะขาดลอย 3-0 ก็คือ ทั้งหมดเนี่ยสอยบินรบของอินเดียไป 5 ลำ เป็นของฝรั่งเศสราฟาเอลถึง 3 ในขณะไม่มีรายงานว่าบินรบของปากีสถานถูกสอยเลยทำให้ปากีสถานสามารถขจัดหมอกควันในความรู้สึกหวั่นเกรง แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับกองทัพของปากีสถานมาก แม้ว่าปากีสถานจะมองว่าจีนมีส่วนช่วยในชัยชนะครั้งนี้ แต่เขาก็มั่นใจว่าศึกทางอากาศที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นชัยชนะชั่วคราว มีโอกาสจะเกิดขึ้นอีก สื่อต่างประเทศหลายสำนักนะคะพูดถึงเรื่องนี้ เรื่องที่ว่าปากีสถานสนใจจะจัดซื้อเพิ่ม อย่างเช่น Global Defense หรืออีกหลายฉบับ บางสำนักบอกว่าปากีสถานจะซื้อ J-10CE เพิ่มอีก 40 ลำ แต่ว่าเอาฉบับ up level นะคะ คือจะต้องมี option เพิ่มอีกหลายจุด บางสำนักบอกว่าจะซื้อ J35 เพิ่มอีกด้วย อันนี้ทางการเราต้องฟังที่ทางการ confirm ก่อนนะคะ หลังจากประชุมนี้อาจจะมี confirm หรือไม่ confirm ก็แล้วแต่ แต่ว่าสื่อที่ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการสู้รบเนี่ยจะค่อยๆเอามารายงานเราก็คอยตามดู ทั้งสองกรณีที่ว่าจะซื้อ J10CE เพิ่มซื้อ J35 เพิ่ม ทั้งสองกรณีมีความเป็นไปได้ เพราะว่าบินรบ F-16 ที่ปากีสถานซื้อมาเนี่ยมีถึง 60 ลำนะคะ แต่มันเก่าเกินไปและจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ ให้ทันกับสถานการณ์สู้รบครั้งใหม่ๆ ดังนั้นเป็นไปได้ที่ปากีสถานอาจจะจัดซื้อเพิ่ม J10CE อีก 40 ลำ เพื่อทดแทน F-16 รุ่นเก่า รวมกับ J10C 36 ลำเดิมเนี่ย ก็ทำให้เพิ่มได้นะคะ ทดแทน F-16 เข้าไปจะกลายเป็น 76 ลำเต็มๆ กองทัพอากาศปากีสถานก็จะมีเครื่องบินทหารของจีนทั้งหมดกองเลย เดิมนั้นมีของจีนที่จริงมีของฝรั่งเศสด้วยนะคะ แล้วก็ของสหรัฐเป็นส่วนใหญ่ ที่ dogfight น่ะจีนล้วนๆ และปรากฏว่าได้รับชัยชนะด้วย ที่ว่าศึกระหว่างอินเดียกับปากีมันยังไม่จบนั้น มาดูที่ไหน ดูที่ท่าทีของอินเดียก็ได้ ยังคงคุกรุ่นนะคะ ออกมาโต้แย้งทุกเรื่องว่าอินเดียนี่ไม่ได้แพ้นะ สามารถสกัดขีปนาวุธของจีนที่บินรบของจีนยิงมา แล้วก็ที่ Think Tank หน่วยวิจัยทางทหารของอินเดียนะ บอกเลยว่าเขาพบ ชัดเจนว่าปักกิ่งใช้ความขัดแย้งระหว่างอินเดียและปากีสถานเป็นสนามทดสอบอาวุธของกองทัพจีนส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศมั่ง ดาวเทียมมั่ง ช่วยอิสลามบัดระหว่างที่ทำศึกกับอินเดีย อันนี้เปิดเผยท่าทีไม่พอใจอย่างมาก ศูนย์การศึกษายุทธการรบอินเดียนะคะ CENJOW Center for Joint Warfare Study อันนี้ของอินเดียนะ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงกลาโหมอินเดีย เขาพูดเรื่องนี้และให้สัมภาษณ์สื่อ และบลูมเบิร์กเนี่ยนะคะเอามารายงาน นอกจากนี้อาโชกุมารผู้อำนวยการศูนย์การศึกษา ยุทธการรบร่วมอินเดีย ศูนย์นี้ล่ะค่ะ มีฐานอยู่ในกรุงนิวเดลี เป็นสถาบันที่อยู่ภายใต้กลาโหมให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าปักกิ่งเนี่ยช่วยปากีสถาน ปรับปรุงระบบเรดาร์ระบบป้องกันภัยทางอากาศให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ตรวจจับการเคลื่อนไหวกำลังทหารและอาวุธของอินเดีย ในสื่อของฝั่งอินเดียเนี่ยมีการมาเปิดเผยว่าจีนส่งภาพผ่านดาวเทียมอะไรมาให้ เห็นหมด dogfight แบบไหน เครื่องบินของอินเดียลำไหนตกบ้างอะไรเหล่านี้ ตอนนี้ก็คือเปิดหน้ากันชัดๆนะคะ ว่าจีนนั้นยืนเคียงข้างปากีสถานในสถานการณ์สู้รบทำให้ดุลกำลังในเอเชียใต้เปลี่ยนไป ศึกอินเดียปากีสถานไม่ใช่มีเฉพาะสองประเทศ จัดกันดวลกันเท่านั้น แต่มีพันธมิตรจีนมาเกี่ยวข้องด้วย โอกาสผุดความขัดแย้งรอบใหม่ยังเปราะบางค่ะ ทั้งเรื่องสงครามชิงพื้นที่แคชเมียร์นั่นแหละ และสงครามน้ำที่เริ่มมีการพูดถึงประเด็นการใช้น้ำของทั้งสองประเทศนะคะ สงครามน้ำลายเนี่ยเริ่มแล้วทั้งฝั่งอินเดียแล้วก็ปากีสถาน ว่าใครเป็นเจ้าของผืนน้ำสินธุ และใครควรจะต้องจ่ายค่าบริการการใช้น้ำ ประเด็นเรื่องการจัดการทรัพยากรน้ำเนี่ยกรุ่นนะคะไม่มีท่าทีว่าใครควรจะยอมใคร หรือใครมีแนวโน้มว่าจะยอมใคร คือทุกคนก็มีสิทธิ์ในแม่น้ำสินธุเพราะเป็นของธรรมชาติ แต่มันมีแนวคิดใน World Economic Forum นะคะบอกว่าเรื่องทรัพยากรน้ำเนี่ยต่อไปต้องมีการจัดการอะไรเหล่านี้ ประเด็นนี้เนี่ยอินเดียเอามาพูดเหมือนกัน จับตานะคะสัมพันธ์จีนอินเดียขาใหญ่บริกส์ทั้งคู่ มีทั้งด้านที่ร่วมมือกันและด้านที่ขัดแย้งกัน แข่งขันกัน จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าศึกรอบใหม่อินเดียปากีสถานปะทุขึ้นอีก และจีนยังคงยืนหยัดเคียงข้างปากีสถานไม่เปลี่ยนแปลง การเผชิญหน้าครั้งใหม่ จะอันตรายยิ่งกว่าเดิมค่ะ เพราะทั้งสามประเทศเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์